สวัสดีค่ะ พบกับประกุดพาหลอนอีกแล้วนะคะ วันนี้ พบกับยายพายนะคะ วันนี้ยายจะมาในเรื่องอยู่ในดงกล้วย เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เพื่อนของยายเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ก่อนรับฟังช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องประกุดหลานยายพายด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องนี้ก็จะเกิดขึ้นมาประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะ เพื่อนของยายที่ชื่อพีเขาเล่าให้ฟังว่า บ้านของเขา จะอยู่ในสวน แล้วก็จะอยู่ในซอยลึกหน่อย ถ้าจะออกมาข้างนอก ต้องเดินผ่านป่ากล้วยหรือดงกล้วยนั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีทั้งกล้วยน้ำว้า และส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยตานีที่ต้นใหญ่ๆ ใบหนาๆนะคะ เพื่อนบอกว่ามันจะเป็นทางแคบๆ ที่รถยนต์ไม่สามารถผ่านได้ แต่เราสามารถขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าปั่นจักรยานได้ เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่หลัง ในซอยก็จะเงียบสงบมาก ส่วนมากพีจะชอบเดินมาบ้านของข้าว เพราะบ้านของข้าวอยู่ใกล้บ้านพีที่สุด วันนี้พีไปเล่นบ้านของข้าว หลังจากที่เลิกเรียนก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ พอเล่นกันสักพัก แม่ของข้าวก็ชวนพี่กินข้าวที่บ้าน พอกินข้าวกันเสร็จ ดูเวลาตอนนี้ก็เกือบ1 ทุ่มแล้ว ข้าวและม่อน พี่ชายของข้าวก็เดินมาส่งพีทั้ง3คนก็พากันเดินผ่านตรงที่มีดงกล้วยเยอะๆ ม่อนเลยบอก เออ เนี่ย แม่บอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อย กล้วยน้ำว้าตรงนี้ ถ้าออกแล้ว เดี๋ยวจะตัดต้นทิ้งเลย จะเอาไปทำห่อหมก พีเลยบอก เออ แบบนั้นก็ดี ถ้าแม่ทำวันไหน ก็บอกเราด้วยละกัน เราจะไปทำช่วย เราชอบกินห่อหมก หยวกกล้วยใส่หมู3ชั้น ได้สิ เดี๋ยวข้าวบอกแม่ เห็นพี่ชอบกิน เดี๋ยวแม่ก็ทำแบ่งให้พี่เองนั่นแหละ นี่ พี่ม่อน ม่อน พวกผู้ใหญ่เขาบอกว่าถ้าเวลาเดินผ่านดงกล้วย ให้รีบเดินไปเร็วๆ เขาบอกว่าตรงเนี้ยมีผีด้วยนะ ข้าวพูดกับม่อน ม่อนเลยบอก จะไปเชื่ออะไร ผีเผลอที่ไหนไม่มีหรอก นี่ก็ดงกล้วย จะไปกลัวอะไรล่ะ ม่อนที่เป็นพี่ก็ไม่กลัวอยู่แล้ว เขาก็พูดไปแบบนั้น พี่เลยบอก อ้าวพูดแบบนั้นไม่ได้นะพี่ม่อน พวกผู้ใหญ่เขาบอกมาแบบนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไว้ก่อนล่ะ ทั้งสามคนเดินคุยกันไป อยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บมาจากที่ดงกล้วยตานี พีเลยบอก เสียงอะไรอะ อะไรร่วงหรือเปล่า ข้าวบอก สงสัย กล้วยหล่นลงมาจากเครือมั้ง ไปเถอะ รีบกลับบ้านกันดีกว่า จากนั้นข้าวและม่อนก็ไปส่งพีที่บ้าน สองพี่น้องก็เดินผ่านดงกล้วยอีก พี่ม่อนไม่กลัวจริงหรอ ข้าวถาม กลัวอะไรข้าว มีแต่เรื่องเล่าผู้ใหญ่หลอกเด็กทั้งนั้นแหละ ไม่อยากให้เราอ่ะ ออกไปไหนตอนกลางคืน ข้าวก็พยักหน้ารับ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ไปเถอะ รีบไปกันดีกว่า แต่เมื่อทั้งคู่กำลังจะเดินไปนั้น ก็เห็นผู้หญิง ยืนอยู่ข้างๆต้นกล้วย พี่ม่อนนั่นใครอ่ะ ม่อนหันไปมองด้วย ไม่รู้เหมือนกัน สงสัยเขามาตัดกล้วยมั้ง อย่าไปสนใจเลย ข้าวเลยบอก ใครก็ไม่รู้แต่งตัวแปลกๆเนาะ รีบกลับกันดีกว่า ผู้หญิงที่ข้าวเห็น ข้าวเล่าให้พีฟังว่า เป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดเหมือนห่มสบายสีเขียวคล้ายๆใบกล้วย แต่ว่าข้าวกับม่อนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าคงจะเป็นคนแถวนั้นแหละ ที่มาตัดเอากล้วย เพราะว่ากล้วยแถวนั้นก็ออกมาหลายเครือเหมือนกัน วันนี้ก็อีกเช่นเคย พีไปเล่นที่บ้านของข้าว เพราะวันนี้แม่ของข้าวทำห่อหมก พีก็ไปทำช่วย พีก็เลยถามแม่ของข้าว แม่แม่ เขาบอกว่าตรงดงกล้วยอ่ะมีผีจริงหรอ แม่ของข้าวก็บอก ก็มีจริงๆนะสิ พวกแกเวลากลับกลางค่ำกลางคืนอ่ะก็อย่าไปแวะแถวนั้นล่ะ เดี๋ยวผีมันจะเรียกไปอยู่ด้วยหรอก แม่ของข้าวบอกกับพี พี่เลยบอก จะขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่จริงหรอกมั้ง ฟังไว้บ้างก็ดีพีเนี่ยแม่จะบอกให้ จำตาสาลีได้ไหม ที่เพิ่งเสียไปไม่กี่เดือนน่ะ พีกับข้าวพยักหน้า ทำไมเหรอแม่ พี่ถาม ก็จะบอกว่า ตาสาลีอ่ะ โดนผีตานีเอาไปอยู่ด้วยนะสิ ข้าวและพีถึงกับร้องฮะ จะเป็นไปได้ยังไง ตาสาลีอ่ะแกป่วยตายไม่ใช่หรอ ข้าวถาม แม่ของข้าวเลยบอก ใครว่า เขาพูดกันว่าตาสาลีอ่ะก่อนตายอ่ะก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะ แต่ว่าแกชอบมาด้อมด้อมมองมองแถวแถวดงกล้วยตานีทางไปบ้านแกอ่ะพี่ แม่ข้าวบอก เห็นวนเวียนอยู่ตรงนั้น บางคืนไม่กลับบ้านกลับช่อง นอนที่ดงกล้วยก็มีนะ แล้วก็ยังมีคนเห็นว่าตาสาลีอ่ะอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวๆ ห่มสบายสีเขียว พอพูดถึงตรงนี้ ข้าวก็รีบบอกแม่ แม่แม่ เมื่อวานข้าวไปส่งพี่ ข้าวกับพี่ม่อนก็เห็นนะ ผู้หญิงผมยาวๆ แต่งเหมือนชุดไทยใส่สบายสีเขียวอยู่ที่ดงกล้วยอะแม่ เฮ้ย จริงเหรอข้าวลูก ไม่ใช่ว่าแกไปเจอดีเจอผีเขาให้แล้วนะ พี่เลยบอก เออ ข้าวก็เล่าให้พี่ฟังเหมือนกัน แล้วตาสาลีเป็นยังไงต่อละแม่ แม่ของข้าวก็เล่าว่า เห็นเขาบอกตาสาลีอะไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ อยู่ดีๆแกก็ซูบผอม แล้วก็ข้าวปลาไม่ยอมกิน ตอนที่แกเสียน่ะ แกก็หลับไปเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรเตือนล่วงหน้าเลยนะ จนพวกหมอดูหมอผีอ่ะเขาไปดูกัน บอกว่าผีตานีอ่ะเอาตาสาลีไปอยู่ด้วย จริงเหรอแม่ไม่ใช่เรื่องเขาเล่ามาให้เรากลัวเฉยๆหรอ ข้าวถาม แม่ก็ไม่รู้ ยังไงเราก็ฟังหูไว้หูนั่นแหละ ผีเลยบอก ถ้าน่ากลัวขนาดนั้น เราตัดต้นกล้วยตรงนั้นทิ้งไม่ได้หรอ แม่ของข้าวรีบห้ามพีอย่าพูดไปทั่วนะ เดี๋ยวถ้าเขามาได้ยินแล้วเขาจะโกรธเอานะพี่ พี่ก็แค่ออกความเห็นเองแม่ นั่นแหละ ต่อไปอย่าพูดไปทั่วอีกนะ พี่ก็เงียบปากไป หลังจากที่ทำอะไรกันเสร็จ พี่ก็กินข้าวอยู่ที่บ้านข้าวเหมือนเดิม แต่วันนี้ข้าวกับม่อนไม่ได้มาส่ง เพราะว่าทั้งสองคนต้องเอาของไปให้ลุงที่อยู่ที่ทุ่งนา พีก็เลยเดินกลับบ้านคนเดียว พีคิดไม่ค่อยน่ากลัวหรอก เพราะว่าละแวกนี้ก็เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันทั้งนั้น อีกอย่างบ้านข้าวกับบ้านพีก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ พีก็เดินเล่นมาเรื่อยๆ จนมาถึงดงกล้วย ตอนแรกก็ไม่อะไรหรอก แต่สักพัก ก็มีลมพัดวูบมา มีกลิ่นเหมือนสาบ คล้ายๆกับพวก สัตว์ที่ตายหรือหนูที่ตาย ฉุนมากจนพีต้องปิดจมูกไว้ พีก็บ่นขึ้นมา กลิ่นอะไรเนี่ย ทำไมเหม็นเน่าแบบนี้ อย่าบอกนะ ว่ามีหมามาตายแถวๆนี้ เฮ้ย แบบนี้ใครจะกล้าเข้าไปดู เดินผ่านทุกวันก็ต้องดมกลิ่นทุกวันสิ พีก็ยังบ่นอยู่ สักพักก็ได้ยินเสียงดังตูบมาจากดงกล้วย พีก็ตกใจ อะไรจะร่วงบ่อยขนาดนั้น วันนั้นก็ร่วงทีนึงแล้ว พีก็หันไปมองที่ดงกล้วย ก็ไม่เห็นมีอะไร พีกำลังที่จะเดินออกไป อยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงผู้หญิง มึงกล้าดียังไง จะมาทำลายที่อยู่ของกู กูจะเอามึงมาอยู่ด้วย พริได้ยินแบบนั้น ก็ขนลุกซู่ เธอหันไปที่ต้นเสียงนั้น เมื่อเธอหันไปเจอก็ถึงกับตกใจ เธอเห็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดไทยห่มสบายสีเขียว พีถึงกับร้องกรีดออกมา ผู้หญิงคนนั้นยืนชี้หน้าพีอยู่ กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย พีกรีดจนเป็นลมไป พอฟื้นมาอีกที เธอก็กลับมาอยู่บ้านแล้ว เธอถึงกับร้องไห้ออกมา พ่อกับแม่เลยถาม เป็นอะไรลูก เป็นอะไร ตอนพ่อไปตามที่บ้านข้าว เห็นพีเป็นลมอยู่ตรงดงกล้วย พีร้องไห้แล้วกอดแม่ไว้ เธอเล่าให้แม่ฟัง เธอบอกว่าเธอ เจอผู้หญิงผมยาวอยู่ที่ดงกล้วย แล้วก็เล่าตั้งแต่เรื่องที่เธอคุยกับแม่ของข้าว แม่ของพีเลยบอก ใจเย็นๆไว้ลูก ใจเย็นๆไว้ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไร ตาฝาดเฉยๆลูก แม่ พีไม่ได้ตาฝาดนะแม่ พี่เห็นจริงๆ เขายืนชี้หน้าพี เขาบอกว่าจะเอาพีไปอยู่ด้วยนะ พีกลัวแม่ พีไม่อยากเป็นเหมือนตาสาลี ตาสาลีที่ว่าเขาโดนผีตานีเอาไปอยู่ด้วยอะแม่ แม่ของพีก็ไม่รู้จะทำยังไง เลยบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่พาไปทำบุญที่วัดนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันนี้นอนกับแม่นะ คืนนั้นพีไม่กล้านอนคนเดียว เธอจึงนอนกับพ่อและแม่ เช้าวันต่อมา พ่อและแม่ก็พาเธอไปที่วัด ก็ใส่บาตรทำสังฆทานเรียบร้อย พีก็เริ่มสบายใจขึ้น แต่ว่าแม่ของเธอก็กลัวอยู่ จึงให้หมอผีที่อยู่แถวบ้าน พากันไปที่ดงกล้วย แล้วพอทำพิธีขอขมา หมอผีก็พูดกับกอกล้วยว่า ต้องขอขมาลาโทษ ที่เด็กมันพูดจาไม่คิด มันไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายอะไร ต่อไปก็ต่างคนต่างอยู่เถอะ ถ้าเธออยากอยู่ตรงนี้ต่อ ก็อย่ามาระราน อย่ามารังควานคนอีก เหมือนกับหมอผีจะสื่อสารกับผีตานีได้ พอเสร็จพิธี หมอผีก็มาบอกพ่อกับแม่พีว่า เขาโกรธมากที่พีพูดแบบนั้น พ่อกับแม่พีบอก โกรธจะให้ทำยังไงล่ะ ก็เด็กมันพลั้งปากพูดไป แล้วอีกอย่างที่ตรงนี้มันก็เป็นที่ของบ้านฉันด้วย ถ้าเขายังมารังควานลูกฉันอีก แบบนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ หมอผีเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น ก็ย้ายกอกล้วย ตรงนี้ไปไว้ที่อื่น แล้วสร้างศาลให้เขาได้ไหม เขาบอกมาแบบนี้ พ่อกับแม่พีก็คุยกันสักพัก จนตกลงกันได้ว่า เดี๋ยวจะพาไปปลูกไว้ใกล้ๆห้วย แล้วก็จะขึ้นศาลให้ แต่ต่อไปก็อย่ามาระรานหรือว่ามาให้คนอื่นเห็นอีกนะ หลังจากนั้น กอกล้วยตรงนั้นก็ถูกย้ายไปอยู่ที่ริมน้ำ ที่ตรงนั้นก็ไม่ค่อยมีใครที่จะผ่านเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าจะเป็นพวกที่หาปลา พีก็ใจชื้นขึ้นมาที่เวลาไปบ้านข้าว ไม่ต้องผ่านดงกล้วยอีก แต่ว่า เธอก็ยังมีฝันเรื่อยๆ ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้น ชอบมาให้เธอทำบุญใส่บาตรไปให้ พีก็หมั่นทำบุญใส่บาตรไปให้เธอเรื่อยๆ แล้วบางที ผีตานีก็ยังมาให้โชคให้ลาภพ่อแม่ของพีเรื่อย จนชาวบ้านระแวกนั้นก็พากันมากราบไหว้เพื่อจะมาขอโชคขอลาภ แต่ปัจจุบันนี้ ดงกล้วยตรงนั้นที่ย้ายไปอยู่ริมน้ำก็ยังมีอยู่ แต่ก็ยังมีคนกราบไหว้อยู่ เพราะว่าบางคนก็อยากได้โชคได้ลาภ ปัจจุบันพีทำงานอยู่ต่างจังหวัด เวลากลับบ้าน เธอก็ไม่ลืมที่จะซื้อของไปถวาย หรือว่าซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ไปฝากแม่ตานี เพราะว่าบางทีเวลาที่เธออับจนหนทางหรือว่ามีปัญหาอะไร เธอจะชอบอธิษฐานขอให้แม่ตานีช่วย บางทีก็ได้โชคได้ลาภมา เรื่องของผีก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ นี่เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ยังไงไว้เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ